สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mommy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ป๊อปปี้นะคะ ก็จะพามารีวิวลูกโป่งอันนี้นั่นเองนะคะทุกคน พี่ป๊อปปี้นะคะสั่งมา 6 ลูกนะคะ อันนี้คือลูกที่พี่ป๊อปปี้จะแกะแล้วก็มารีวิวกันนะคะ ว่าจะได้สีอะไรอีกบ้างนะคะทุกคน อันนี้นะคะถ้าสั่ง1ครั้งนะคะ แบบสั่งแบบ1อันเลยนะคะเขาก็จะให้มาประมาณ6ลูกนะคะ แล้วก็ถ้ามันเปื้อนนะคะพี่ป๊อปปี้เห็นเขารีวิวมาค่ะ ไม่ใช่รีวิวสิคะเห็นเขาแบบ ตอนที่เขาขายของอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนแบบว่าแบบถ้ามันเปื้อนนะคะก็สามารถล้างน้ำได้นะคะ ตอนแรกพี่ป๊อปปี้ก็ตกใจนะคะว่ามันล้างได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พอพี่ป๊อปปี้ลองไปล้างนะคะ มันก็ ผลที่ได้ก็คือมันเปียกอะพี่ป๊อปปี้ก็ตกใจเลยนะคะ แล้วพอพี่ป๊อปปี้ไปเช็ดให้มันแห้งอ๋อเพราะมันต้องรอให้มันแห้งก่อนแล้วมันถึงจะได้ แล้วมันนะคะก็จะเอาคราบฝุ่นทั้งหมดของเรานะคะ ที่เราไปเล่นมานะคะ ก็คือพี่ป๊อปปี้เพิ่งได้วันนี้ก็คือแบบ เปื้อนแล้วค่ะ แต่ว่าถือว่าคุ้มนะคะทุกคน นี่ จะเป็นเหนียวๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะป้า มันก็จะเหนียวติดนะคะทุกคน ใช่ อันนี้คือพี่ป๊อปปี้แกะออกมานะคะ3ลูก ถ้าเราซื้อ1ครั้งแล้วก็ซื้อแค่อันเดียวเขาก็จะให้มา3ลูกนะคะพี่ป๊อปปี้บอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่แล้วก็อันนี้พี่ป๊อปปี้ได้เป็นสีเขียวเหลืองชมพูนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแกะอันนี้ให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่ป๊อปปี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามาจากประเทศอะไรหรือว่า ซื้อยังไงอะไรไม่ใช่ซื้อยังไง แต่ว่าพี่ป๊อปปี้ไม่แน่ใจว่าพี่ป๊อปปี้สั่งมาจากประเทศไหนนะคะ น่าจะไทยแหละค่ะ เพราะว่าเห็นส่งมาเร็วอยู่ นี่นะคะ ก็ ซื้ออันนึงก็จะได้ประมาณ3ลูกแบบนี้พูดอีกแล้ว ถ้าพี่ป๊อปปี้ซื้อรวมกันพี่ป๊อปปี้ตอนนี้นะคะพี่ป๊อปปี้นะคะก็จะได้เป็น6ลูกนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะมีสีส้ม ฟ้า ฟ้าเห็นไหมคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มีสีม่วงนะคะ เดี๋ยวมาแกะสีส้มกันก่อนเลยค่ะ นี่ แกะออกมา ตอนแกะออกมานะคะ เขาก็จะเหมือนหุ้มพลาสติกไว้ให้อีกทีนะคะ นี่แล้วมันก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แบบนี้เลย ก็จะมาติด แล้วก็จะได้เป็นสีลูกเลยนะคะทุกคน ก็คือเล่นสนุกเพลิดเพลินดีนะคะ แก้เหงาได้ก็ คือแบบพี่ป๊อปปี้เรียนออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะพี่ป๊อปปี้ก็สามารถนั่งไปแล้วก็แบบเอามาดึงๆเล่นๆแบบนี้ได้นะคะ เพราะมันก็มีความเหนียวแล้วมันก็สนุกด้วยนะคะ อ่ะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะสีม่วงกันต่อเลยนะคะ ความจริงก็มันจะให้เป็นที่เขานะคะ ก็ ความจริงมันก็จะมี3อันนะคะ ครั้งนี้ งง ความจริงจะต้องแกะสีฟ้าก่อนเพราะสีฟ้ามาอันที่2แต่ว่าพี่ป๊อปปี้จับได้อันไหนพี่ป๊อปปี้ก็ เอาอันนั้นเลยนะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็มารวมกันจะได้คือแบบเล่นง่ายๆเลยนะคะทุกคน ก็ถือว่า 6 อันแล้วเอามารวมกันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะทุกคนคุ้ม เลยค่ะ คุ้ม เนี่ยค่ะด้านหลังซองนะคะพี่ปี้ลืมบอกค่ะเอ้ยพี่ปี้บอกแล้วโทษทีนะคะนี่ค่ะด้านหลังซองถ้าคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะหรือว่าสั่งมาแล้วนะคะแล้วก็แบบไม่ได้ดูว่าเขาแบบล้างอะไรได้อะไรแบบนี้ก็สามารถมาดูที่หลังซองได้นะคะนี่ค่ะล้างได้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองนะคะทุกคน แกะสีฟ้ากันเลยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคนเอามารวมกันก็จะเป็น 6 ลูกเลยนะคะก็อย่างละ3เนาะ ก็สนุกมากเลยค่ะทุกคนก็สามารถดึงเหนียวๆเพลินๆได้แล้วก็สามารถเอาไปปา ในกระจกหรือว่าอะไรแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหมาม่าพี่ป๊อปปี้หมาม่าพี่ป๊อปปี้ไม่ให้เอาไปปาบนเพดานหรืออะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปปี้นะคะจะมาลองปาตรงกระจกตรงนี้ให้ดูนะคะ มาปากันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนมันก็จะติดเหนียวแบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Mommy Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ